มองไปข้างหน้า แวววรรณเรียนหนังสือครบกำหนดปีได้ทุนมานานแล้ว แต่หล่อนดื้อไม่ยอมลาออก ผลการเรียนของหล่อนเป็น มองไปข้างหน้า แวววรรณเรียนหนังสือครบกำหนดปีได้ทุนมานานแล้ว แต่หล่อนดื้อไม่ยอมลาออก ผลการเรียนของหล่อนเป็นที่น่าพึงพอใจของครูบาอาจารย์ แม้พ่อจะไม่ค่อยเต็มใจ แต่ก็อดที่จะชื่นชมเสียมิได้
แหม มันแน่ สอบได้ตั้ง 90% นะคราวนี้ ไม่ค่อยมีเวลาท่องหนังสือสักเท่าไหร่เสียด้วยนะ หัวมันดี
พ่อไม่รู้หรอกว่าแวววรรณเรียนหนักเพียงใด ทุกคืนหล่อนจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซสว่างวอมแวม เพื่อทำการบ้านและท่องหนังสือจน5 ทุ่ม 2 ยาม พ่อหลับไปนานแล้ว จึงไม่รู้ว่าหล่อนอยู่ดึกแค่ไหน และหล่อนมีวิธีการท่องตำราที่แยมคาย แวววรรณทำวิชาย่อที่เรียนมาทุกวิชาลงในกระดาษแผ่นเล็กๆ พกติดกระเป๋าเสื้อได้สะดวก เวลาเช้ามืดลุกขึ้นไปช่วยพ่อรดน้ำพลู หล่อนก็เอาใส่อกเสื้อไปด้วย รดน้ำไปใจนึกถึงวิชาที่เรียน พอชักสงสัยว่าจำผิดหรือไม่ หล่อนก็หยุดพักเหนื่อยและดึงกระดาษย่อความนั้นขึ้นมาดู วันหยุดช่วยถอนหญ้ารดปุ๋ย ก็เอาตำราไปด้วย เหนื่อยเมื่อไหร่ก็หยุดนอนพิงร่องพลู ซึ่งยกร่องขึ้นไปสูง หยิบเอาตำรามาดูได้ ไม่มีใครหรอกที่ได้อะไรมาง่ายๆ นอกจากชาติกำเนิด แวววรรณแน่ใจว่าหล่อนสอบมศ.3ได้แน่ๆ และคิดว่าจะเรียนต่อให้สูงที่สุด ชายคนนั้น หล่อนไม่เอาใจใส่หรอกว่าเขาชื่ออะไร เขามาป้วนเปี้ยนอยู่พักหนึ่งแล้วก็เลิกราไป เขามาครั้งใดไม่พบแวววรรณ ถ้าพบหล่อนก็อยู่ในสภาพที่ไม่น่าพิสมัยเสียเลย พ่อกะวันรดปุ๋ยให้เป็นวันหยุดราชการ แวววรรณและไวยวิทย์จะได้ช่วยผ่อนแรงได้ ถ้ารดปุ๋ยวิทยาศาสตร์กลิ่นไม่ค่อยมี กระนั้นเหงื่อไคลก็ท่วมตัว ผสมกลิ่นปุ๋ยไม่ค่อยมีกลิ่นหอมของวัยสาวหลงเหลืออยู่ วันไหนรดปุ๋ยคอกหรือปลาเน่า สามพ่อลูกต้องแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดเก่าที่สุด และใช้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ถ้าผสมปลาใหญ่เกินกว่าแวววรรณคนเดียวจะยกไหว หล่อนและน้องชายจะเอาถังใบเล็กตักปากจากโอ่งที่ฝังดินปิดฝามิดชิด เอาไม้คางสอดที่เชือกผูกหูถัง และแบกคนละข้างกับไวยวิทย์ไปใส่ถังใหญ่ ตักน้ำผสมให้ปุ๋ยจืดลงนิดนึง และตักรดที่โคนต้นพลู ปลาเน่าๆมีแต่ก้างเหลืออยู่ เนื้อเละหมดแล้ว ผสมกับสิ่งโสโครกที่ขับถ่ายจากร่างกายมนุษย์และสัตว์ เช่น ขี้ไก่ ขี้เป็ด ขี้วัว ขี้ควาย ส่งกลิ่นเหม็นจนไม่น่าเชื่อว่า มนุษย์หน้าไหนจะทำงานกับมันได้ ขี้วัวขี้ควายเป็นของมีราคา มีคนไปบรรทุกมาจากท้องนาเป็นลำเรือ ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆ ผู้ไปขนมาเสียเงินให้ชาวนาเพียงเล็กน้อย แต่เขาคิดค่าเสียเวลาค่าแรงงานเพิ่มอีกนับสิบสิบเท่า เมื่อกลิ่นกายสาวไม่ชวนให้ชื่นใจ สีหน้าไม่ยิ้มแย้มให้ชื่นตา เขาก็ต้องตัดใจ แม้จะคิดอยู่หลายตลบว่าเด็กคนนี้น่าลองจริงๆ พ่อนึกอยู่เหมือนกันว่าลูกสาวจบมศ.3แล้ว จะทำอย่างไรต่อ แผนการของพ่อนั้นสั้นและง่ายจนแวววรรณเบ้ปาก
จบมศ.6แล้ว ออกมาเป็นครูสอนเด็กๆที่โรงเรียนใกล้ๆบ้านนี่ก็แล้วกัน ได้เงินเดือน400-500 บาท พอเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว
พ่อยังคงเรียกชื่อชั้นเรียนแบบเก่าเสมอ ไม่ว่าหลวงท่านจะเปลี่ยนซักกี่ครั้งกี่หน ไม่เอา ฉันจะเรียนต่อ
เรียนอะไรกันอีกวะ ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวนี้แพงจนหูร้อนฉี่ พ่อบ่น เรียนครูอีก2 ปีก็แล้วกัน แค่สี่แยกบ้านแขกก็มี คะแนนอย่างเอ็งคงได้หรอกไอ้แวว
เรียนครู ปกส. น่ะหรือ
เออ แค่นั้นก็ถมถือ อย่างบ้านยายเวียน ลูกแกก็เรียนครูทุกคน ได้เป็นครูบาอาจารย์เขา ไปไหนใครๆเรียกคุณครู นั่นเขามีที่ดินของเขาเองเชียวนะ เขายังเรียนเท่านั้น
แวววรรณทำจมูกย่น พวกนั้นน่ะหรือ สอบตกเกือบทุกปี มีดีหน่อยก็ยายคนรอง ที่เข้าได้ก็เพราะมีพรรคพวกช่วยฝาก ไม่ได้สอบเข้าสักหน่อย
เอ็งเก่งกว่าเขา พ่อก็หวังว่าเอ็งจะสอบเข้าได้ไงล่ะ
ถ้าจะเป็นครู ฉันก็จะเป็นอย่างอาจารย์อัญชลี สำเร็จมหาวิทยาลัยสอนชั้นมศ.4 มศ.5 แวววรรณฝันเฟือง มีปริญญาเป็นบัณฑิต รับปริญญาจากในหลวง
อย่าบ้าให้มากนัก ข้ารำคาญ หน้าอย่างเอ็งถึงจะสอบได้ที่หนึ่ง ข้าก็ว่าสู้นักเรียนที่กรุงเทพเขาไม่ได้หรอกว่ะ พวกนั้นเขาเรียนโรงเรียนฝรั่งภาษาฝรั่ง มีครูดีๆสอน เรียนหลวงแถวนี้วิชาสู้เขาไม่ได้หรอก เรียนพิเศษอะไรก็ไม่ได้เรียน
ฉันว่าภูมิฉันแน่นพอ เรื่องภาษาอังกฤษอาจจะพูดไม่คล่อง สู้เขาไม่ได้ แต่ด้านไวยากรณ์กับคำศัพท์ฉันก็รู้เท่าเขานั่นแหละ คำนวณ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย ก็เรียนตามหลักสูตรเท่าๆกัน แล้วทำไมฉันจะสู้เขาไม่ได้
เออ นางแวว เอ็งอาจจะเก่งที่นี่ แต่ไม่ใช่ที่นู่น คนเก่งหลายๆโรงเรียนมารวมกันเข้าแล้ว เอ็งจะต้องแพ้เขา
พ่อชักไม่พอใจที่แวววรรณเถียง ลูกคนนี้ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใคร ไม่ว่าเพื่อนหรือพ่อแม่ นิสัยแข็งๆอย่างนี้ไม่มีใครเขาชอบ ผู้ใหญ่ชอบเด็กอ่อนหวาน นอบน้อม ผู้ชายชอบผู้หญิงนุ่มนวล น่ารัก ทว่าท่าทางของแวววรรณกระด้าง จะโทษใครได้ เพราะเขาและภรรยาไม่ค่อยจะมีเวลาอบรม ปล่อยให้เติบโตขึ้นมากับธรรมชาติและการงานที่เร่งร้อนอยู่ตลอดเวลา การพูดจาเอาอย่างเพื่อนที่โตกว่า สรรพนามที่ใช้คือกูมึง ข้าเอ็ง และเขาก็ไม่เห็นสำคัญ ไม่คิดว่ามันหยาบคายอะไร พี่น้องไม่เคยเรียกตามลำดับอายุที่ควรจะเป็น ไวยวิทย์เรียกแวววรรณว่าไอ้แวว ทะเลาะกันราวกับอายุเท่าๆกัน มารยาททางสังคมเป็นหน้าที่ของครูที่โรงเรียนจะสั่งสอน แวววรรณพูดเพราะๆ เป็นเหมือนคนอื่นกับคนแปลกหน้า แวววรรณพูดได้ไพเราะตามที่ครูสอน แต่กับคนในตำบลมารยาทไม่รู้ไปไหนหมด ด่ากันเป็นว่าเล่น ขืนพูดเพราะๆกับไอ้พวกนี้ มันจะได้โห่เอาปะไร พูดเสียงไม่กระโชกโฮกฮากนุ่มนวลเข้าหน่อย มันก็ว่าดัดจริตแล้ว แวววรรณแสดงเหตุผล
มันว่าพอได้เรียนหนังสือเข้าหน่อยก็ทำท่าเป็นลูกกำนัลลูกท่านขุนขึ้นมาทีเดียว อีกอย่างเรื่องอะไรปล่อยให้มันด่าเราข้างเดียว เถียงมันไม่ทันต้องทำตัวเหมือนเก่า มันจะได้ไม่ขาดทุน
ไวยวิทย์สนับสนุนพี่สาวเต็มที่เรื่องเรียนต่อ ทั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของเขาภายในภาคหน้าด้วย เขาไม่อยากทำสวน เบื่อกลิ่นปลาเน่าและการรดน้ำพลูเต็มทน พ่อล้าสมัยเสียเหลือเกิน ไม่รู้บ้างเลยหรือว่าคนรุ่นใหม่เลิกกินหมากกินพลูกันแล้ว จะให้เขาและพี่สาวทำสวนพลูต่อไปอย่างไร
จบปีนี้แล้วเอ็งจะทำยังไงวะ แวว พ่อเขาว่ายังไงเรื่องเรียนต่อ
อย่าถามเลยว่ะ อารมณ์ยิ่งไม่ดีอยู่
พุทโธ ถามดี ๆ พ่อเขาไม่ให้เรียนต่อรึ
ยอมแค่เรื่องเรียนครูอย่างพวกนั้นไง แวววรรณบุยปากไปทางท้ายสวน
ก็ดื้อ เรียนต่อเจ็ดแปดที่โรงเรียนเสียเลยสิ หมดเรื่อง จบแล้วก็เข้ามหาลัยได้เหมือนกัน
มึงมันโง่ พวกที่จบแปดที่โรงเรียนน่ะ เคยมีใครเขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้มั่ง มันต้องเรียนโรงเรียนดี ๆ กว่านั้น ตั้งแต่เปิดชั้นเจ็ดแปดขึ้นมา เคยมีคนสอบเข้าจุฬาได้คนเดียวเท่านั้น นอกนั้นออกทำงานกันหมด สอบไม่ได้ซักคน มึงนึกดูสิ ครูเปลี่ยนปีละไม่รู้กี่คน โรงเรียนลดเข้าไม่ได้ ไม่ค่อยมีใครเขาอยากมาสอน มีแต่ครูแก่ ๆ ไม่มีทางไป ล้าสมัยทั้งนั้น โรงเรียนถึงยังค่อยยังชั่วลดเข้าได้ พวกจบแปดที่โรงเรียนมึงถึงเข้ามหาวิทยาลัยกันได้มั้ง แล้วก็ตั้งนานมากว่ารัฐบาลก็สนับสนุนแต่ผู้ชาย ที่โรงเรียนผู้หญิงไม่ค่อยสนใจ
เฮ้ย อย่าพาล ถามแต่ว่าจะทำยังไง
กูจะไปสอบเข้าเตรียม แวววรรณพูดเสียงอย่างหนักแน่น
ไปถูกเหรอวะ มึงเคยไปเที่ยวอย่างดีไม่เกินวงเวียนใหญ่ นอกนั้นครูพาไป อย่างพิพิธภัณฑ์ เรียนแล้วก็ต้องรีบงก ๆ กลับบ้านมาทำสวน ขืนไม่ทำก็ไม่ได้ค่าขนม กูเกลียดชิบหาย ความจนนี่
ก็ใครชอบล่ะ แวววรรณตวาดแว้ด แต่กูไม่ยอมแพ้หรอกว่ะ เงินกูก็พอมีมั่ง จะไปเรียนพิเศษตอนปิดเทอมนี่ ไปกับสีดาลูกร้านขายยาที่ตลาดไง ไวยวิทย์ร้องอ๋อ สีดาลูกเจ้าของร้านขายยาในตลาด อ้วนเหมือนตุ่มเดิน แต่รวยชะมัด และเรียนหนังสือเก่ง พ่ออยากให้เรียนแพทย์หรือเภสัชจะได้มาช่วยขยายร้านให้ใหญ่โต ตลาดนั้นมีทางเจริญไปอีกมาก ผู้คนเพิ่มขึ้นทุกที ทั้งในบริเวณตลาดและรอบนอก ผิดกับทางบ้านของแวววรรณที่อยู่ออกห่างมาเพียงระยะเดิน15 นาที สีดาเขามีญาติอยู่ฝั่งขโน้น เขาเที่ยวเก่ง รู้จักกรุงเทพมากกว่าเรา อาศัยเขาพาไปได้ สีดาเขาจะเข้าแผนกวิทยาศาสตร์ แต่ใจกูอยากเรียนทางภาษามากกว่า
จะสู้พวกโรงเรียนฝรั่งเขาได้เหรอ
ให้มันรู้ไปสิวะ เข้าไม่ได้จะออกมาขุดดินกินหญ้าไปจนตาย แล้วก็มีลูกมีผัวเป็นโขงๆ แวววรรณแวดออกมาด้วยอารมณ์โมโห สาวบ้านสวนอนาคตมันก็อยู่แค่นั้น ขุดดินกินหญ้าทำสวนแล้วก็มีลูก บางครอบครัวมีลูกตั้ง16 คน
แหม พูดอย่างกับว่าไอ้ม.6 นี่มันจะทำมาหากินอะไรไม่ได้เลย แล้วกูไม่แย่กว่าเหรอวะ สอบไม่เคยได้เลขตัวเดียวเลย คงเรียนได้แค่ม.6 เท่านั้น
ไวยวิทย์ยังเรียกชั้นการศึกษาแบบเก่าตามบิดา ก็ขยันให้มากขึ้นอีกนิดสิ เอาแต่เที่ยวงานวัด แล้วมันได้อะไรขึ้นมา
ว่าแต่กู มึงก็เที่ยวงานวัด
แต่ไม่บ้าเท่ามึง กูไปเป็นเพื่อนแม่เขาเท่านั้นเอง หนังงานวัดห่วยไม่มีใครเปรียบ เดี๋ยวขาดเดี๋ยวไฟดับ พากย์ก็นอกเรื่องตลอดเวลา ถ้ากูมีตังค์ไม่ดูให้เสียลูกตา ตามวิกดีกว่าหลายสิบเท่า ขนาดวิกสับปะรังเคอย่างแถวตลาดพลูก็มีเหอะ สีดามันชวนไปดูที่เอ็มไพร์ออกบ่อย ๆ แต่กูไม่มีเงิน อย่างต่ำก็ตั้ง10 บาท 10 บาทกูกินข้าวได้ตั้ง4 วัน
ทำไมเราไม่เกิดมาเป็นลูกคนรวย ๆ บ้างน้า
บ่นทำไม แวววรรณตวาดน้องชาย เกิดมาแล้วก็สู้มันไปสิ ยังไงยังไงเราก็ต้องดีกว่าเดี๋ยวนี้ ใครยอมแพ้เอาแต่บ่นคนนั้นเป็นหมา ดีแต่เก็บของเหลือเดนกินในกองขยะไง
ไวยวิทย์ด่าพี่สาวด้วยถ้อยคำหยาบคายคำหนึ่ง แวววรรณด่าตอบ
ขี้เกียจตัวเป็นขน อยากได้เงินก็รู้จักหาเสียมั่ง อยากได้ดีก็ต้องขยันเรียนหนังสือ
ทำไมจะไม่หา ก็รับจ้างขึ้นหมากขึ้นมะพร้าวอยู่เงย ๆ ตกลงมาเมื่อไหร่ถึงจะรู้ ไวยวิทย์โต้
ไม่หาเองก็ไม่มีวันได้นุ่งกางเกงขายาว มีแต่กางเกงขาสั้น ค่าจ้างเสี่ยงก็จะถูกตายห่า หน่อยขึ้นหมากได้แค่สามต้นบาท ถ้ามันไม่แก่ก็พอดีอด ปีนขึ้นไปเหนื่อยเปล่า มะพร้าวได้แค่ต้นละ3 สลึง กูว่าอีกหน่อยจะรวมหัวกันขึ้นราคาเอาต้นละบาท หมากต้นละ2 สลึง ไม่จ้างก็เชิญไต่ขึ้นไปเอง ไอ้นิ่งไปเที่ยวบ้านอามันต่างจังหวัด ขนาดเขาใช้ลิงขึ้นยังค่าจ้างต้นละบาท ค่าตัวพวกกูถูกกว่าลิง กูไม่ยอมเด็ดขาด
เอาไปตัดกางเกง ใส่ได้ไม่กี่วัน ไม่รู้จักเก็บเอาไว้เรียนพิเศษ
ว่าแต่กู ใครวะไปเรียงพลูได้เงินมาตัดกระโปรงเรียบ
ไม่เรียบ ยังมีเหลือ ว่าจะเอาไว้เรียนพิเศษ สอบเข้าโรงเรียนเตรียม เรียงพลูจนมือเน่า ต้องเก็บใช้ให้คุ้มเหนื่อย เรียงพลูเมื่อยหลังจะตายชัก มือจุ่มน้ำทั้งวัน ไม่ได้ถึง10 บาท
กว่าจะไปก็สายโด่ กลับก็วันแล้ว จะเอามากมากอย่างคนอื่นได้ยังไง
ได้8 บาท10 บาทก็ยังดีกว่าธรรมดา แล้วยังได้จากข้าขายมะละกอ ขายพริก ขายผัก รู้ไหมตอนนี้ข้าปลูกบวบเอาไว้รอบสวนเลย พริกขี้หนูก็เยอะ เก็บเอาไว้ขายคราวหนึ่งก็ได้หลายบาท แต่ปลูกบวบเหนื่อยหน่อยนะ ต้องหาไม้ให้เถามันเกาะ เออ วันนี้ช่วยตัดใบมะกรูดหน่อยสิ ยายเบียบจะมารับไปขาย ลูกมะกรูดด้วย ใบทองหลางเก็บเอาไว้แล้ว แต่ยังกำไม่เสร็จ กว่าจะได้แต่ละบาทแทบตาย คนละครึ่ง
ไวยวิทย์แบมือ หายใจเป็นเงิน แวววรรณว่าแต่พยักหน้าตกลง ไวยวิทย์คว้าตะขอที่ใช้ตัดทางมะพร้าวและลูกมะพร้าว ซึ่งเป็นของใช้ทำงานประจำตัว เจ้าตะขออันนี้เขาลับเอาไว้จนคมกริบ มันช่วยหาเงินให้เขาได้ครั้งละหลายบาท ทำให้เขามีเงินซื้อของใช้ดีๆ ที่พ่อแม่ไม่ยอมซื้อให้ ตัดกางเกงขายาวและเที่ยวงานวัด หรือดูหนังวิกชั้นสองที่ฉายรอบละสองเรื่องซ้อน งานรับจ้างขึ้นมะพร้าวขึ้นหมากไม่ใช่งานง่ายๆ เด็กบางคนไม่อาจทำได้ ไวยวิทย์ไม่กลัวที่สูงอย่างไอ้ภัทร เขาไม่ได้คล่องเร็วและเลือกหมากเก่ง เพียงแต่มองจากพื้นดินขึ้นไป เขาก็รู้ได้ทันทีว่าหมากทะลายบนยอดนั้นแก่จัดพอที่จะปีนขึ้นไปเอามันลงมาหรือไม่ เขาหัดจนชำนาญ เพราะไม่อยากปีนขึ้นไปแล้วคว้าน้ำเหลวลงมา หมากบางต้นสูงลิบลิ่วและต้นเล็ก ปีนขึ้นไปมันไหวโอนเอน เหมือนจะล้มลงมา ทะลายหมากก็แสนจะหนัก ขาขึ้นก็พอทำเนา แต่ขาลงนั้นทั้งหนักและเหนื่อย บางคนต้องโยนทะลายหมากลงมาเพราะสู้น้ำหนักไม่ไหว หมากร่วงกระจายตกลงไปในน้ำบ้าง กระเด็นไปบนดินบ้าง หมากร่วงขายไม่ได้ราคาเท่าหมากทะลาย เน่าง่ายต้องคัดออกไปทำหมากแห้ง เจ้าของสวนมักไม่ชอบใจ เจ้าของสวนมักไม่ชอบใจเด็กขึ้นหมากที่ชอบทิ้งทะลายลงมา ไววิทย์แข็งแรงร่างใหญ่กว่าอายุ เขาไม่ทิ้งทะลายหมาก แต่จะเอามันค่อมไว้บนขาอ่อนข้างหนึ่ง เหน็บมีดที่ใช้ผ่าหมากดูความแก่อ่อนไว้ข้างหลัง สองมือกอดลำต้นไว้ เท้าสองข้างที่สอดอยู่ในปลอกซึ่งช่วยให้เท้าของเขามีที่รองรับน้ำหนักค่อยขยับลงมา พอได้จังหวะเหมาะก็ปล่อยตัวให้ครูดลงมา ปลอกช่วยให้เท้าของเขาไม่เจ็บมากนัก ทั้งขูดลงมาจากที่สูง ปลอกของเขาขาดง่ายกว่าของคนอื่นเพราะเขาใช้งานมันมาก แต่เขาก็มีรายได้ดี แม้จะต้องหาทางหมากมาทำปลอกขึ้นหมากขึ้นมะพร้าวบ่อยๆ เขาปีนขึ้นไปบนต้นมะกรูด เอาตะขออันคมกริบตัดกิ่งมะกรูด กิ่งบนซึ่งมีใบอ่อนกว่ากิ่งอื่น แล้วโยนมันลงมา มือก็ปลิดลูกมะกรูดโยนลงบนพื้นดิน ต้นมะกรูดไม่สูงมาก เขาเอาม้านั่งมาลองเก็บลูกมะกรูดบนกิ่งล่างๆ ได้ มะกรูดไม่อ่อนแออย่างต้นไม้อื่น เขาตัดกิ่งมันบ่อยๆ แต่มันก็งอกออกมาใหม่ให้เขาและพี่สาวตัดใบขายเรื่อยมา พ่อแม่ไม่ว่าเรื่องสองพี่น้องหารายได้พิเศษจากของสวนที่ไม่ใช่ต้นไม้หลัก ต้นทองหลางปลูกไว้ให้ร่มเงาแก่ต้นพลู ใบอ่อนของมันกินกับส้มตำและเมี่ยงคำอร่อยมากนัก ราคาไม่เลวเลย แวววรรณเก็บขายแม่ค้าหาบเร่ซึ่งมีบ้านอยู่ในสวนแถบนั้นบ่อยๆ ไววิทย์ไม่ค่อยสนใจยอดแค ใบทองหลาง งานมันจุกจิก เขาไม่ชอบเดินท่อมๆเก็บยอดตำลึง ปลูกบวบ ปลูกฟักทองอย่างพี่สาว เสียเวลามาก เงินน้อย สู้ขึ้นหมากขึ้นมะพร้าวไม่ได้ แต่แวววรรณชอบงานอย่างนั้น ระหว่างที่เดินเก็บผักแวววรรณก็ท่องหนังสือไปด้วยตามระบบที่หล่อนเคยชิน ได้ผลสองอย่างพร้อมกัน วันหยุดและตอนปิดเทอมหล่อนหาเวลาว่างไปช่วยเพื่อนบ้านเรียงใบพลู พอเมื่อยก็ลุกขึ้นไปเดินรอบๆบ้านดูตำราที่ติดมือไปด้วย คนอื่นมักจะเปิดวิทยุฟังนวนิยายเรื่องเยี่ยม บางเรื่องก็สนุกเพลิดเพลินดีหรอก แต่บางเรื่องแวววรรณแสนจะรำคาญเพราะเนื้อเรื่องซ้ำซากจนน่าเบื่อ นอกจากนวนิยายเพลงลูกทุ่งก็ขึ้นอันดับ ฟังกันได้ทั้งวัน แวววรรณไม่ชอบเรียงพลู แต่จนใจที่มันเป็นวิธีหาเงินวิธีเดียวที่เธอทำได้ และได้เงินมากกว่างานอย่างอื่น มากกว่าการเก็บผักหญ้านั้นเป็นไหนๆ
มันเป็นงานที่น่าเบื่อที่สุด หล่อนจะต้องนั่งอยู่ที่ร้านเรียงพลูทั้งวัน คนเก็บพลูจะเก็บใบพลูมาเทไว้ตรงกลาง แล้วพวกผู้หญิงนั่งล้อมสี่ด้านเรียงใบพลูให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ใบพลูนั้นก่อนจะนำมาเท คนเก็บจะเอาเข่งใส่พลูจุ่มลงไปในน้ำให้ชุ่ม แล้วเท ปล่อยให้มันแห้งไม่ได้ พลูในกองยังต้องคอยเอาน้ำราด ถ้ามันแห้งใบจะกรอบขาดง่าย วิธีเรียงพลูไม่ใช่สักแต่ว่าเรียงๆเข้าไป แต่ต้องมีศิลปะในการเรียง แม่ของแวววรรณได้ชื่อว่าเรียงพลูสวยและเร็วที่สุดในตำบล แวววรรณหัดมาจากแม่ตั้งแต่เด็ก ฝีมือของหล่อนจึงเป็นที่ต้องการของเพื่อนบ้าน เสียอย่างเดียวหล่อนทำงานไม่ได้เร็วเท่าแม่และแพ้น้ำมากกว่าด้วย
ขณะที่เรียงพลู แวววรรณต้องคอยนับว่าครบ20ใบแล้ว ยังต้องจัดใบเล็กใบใหญ่ให้พอเหมาะ งานเรียงพลูก็เหมือนงานจัดผลไม้นั่นแหละ ต้องมีการหลอกตา คือการเลือกใบใหญ่ๆและรูปร่างสมบูรณ์แบบสีสวย ไว้แต่งหน้า จะผิดกับการจัดผลไม้ก็ตรงที่ต้องแต่งกันด้วย เพราะคนซื้อจับพลูดูหน้าหลังแล้วยังพลิกดูข้างล่างด้วย แต่ใบหน้าย่อมใหญ่กว่าใบก้นเป็นธรรมดา เรียงหนึ่งมี20ใบตรงกลางใบเล็กลงก็ได้ ใบอ่อนที่ติดมาก็เด็ดทิ้งไป แต่ไม่ทิ้งเลยเพราะยังขายได้อีก แต่ราคาถูกมาก ส่วนใหญ่ใบอ่อนนี้มักจะเป็นแรงงานเด็ก และเงินที่ได้ก็เป็นค่าขนมของแก การเรียงใบพลูอ่อนก็คือการฝึกหัดก่อนจะขึ้นร้านเรียงพลูดีๆ นั่นเอง แวววรรณก็เคยหาค่าขนมวิธีนี้มาก่อน เรียงพลูอ่อนแล้วเอาไปขายในร้านผักในตลาด ไม่ส่งไปขายรวมกับพลูดีๆของพ่อ พลูที่เรียงรวมกันสี่เรียง เรียกว่าหนึ่งกำ วันวันหนึ่งแวววรรณเรียงได้ราว120กำ ค่าแรง100กำ8บาท คนที่ทำงานเร็วอาจเรียงได้ถึง200กำ 100กำภาษาชาวสวนพลูเรียกว่าหนึ่งพัน แวววรรณเคยสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมจึงเรียกว่าหนึ่งพัน ทั้งที่มันมีแค่400เรียง ถามใครก็ไม่เห็นได้คำตอบที่มีเหตุผลดีพอเชื่อถือได้เลยเลิกสงสัย ได้แต่เรียงตามเขาไป เรียงพลูได้หนึ่งกำก็จุ่มลงไปในถังน้ำที่คนเรียงพลูทุกคนมีไว้ข้างตัว มือเปียกน้ำทั้งวันไม่กี่วันก็เริ่มเป็นแผลเปื่อยตามง่ามนิ้ว น้ำมันกัด แวววรรณแทบร้องไห้เพราะมันแสบ วิธีการรักษาก็คือฝนสารส้มทา แสบเข้ากระดูกทีเดียว นอกจากสารส้มก็ใช้น้ำมะนาวหยอด นานวันเข้าก็ชินไปเอง คนที่เรียงพลูเป็นอาชีพไม่ค่อยแพ้น้ำ แต่แวววรรณไม่ได้เรียงพลูทุกวัน หล่อนจึงแพ้กว่าคนอื่น
อย่างนี้แล้ว จะไม่ให้แวววรรณเกลียดสวนพลูกระไรได้ ถึงมันจะเลี้ยงหล่อนตั้งแต่เล็กยันโตก็ตามที
หล่อนเกลียดขนาดวิดน้ำที่ทำให้หล่อนปวดไปทั้งตัวในสองสามวันแรกที่ต้องวิดน้ำพุหลังจากที่หมดหน้าฝน หล่อนเกลียดกลิ่นปลาเน่าและส้วมหลุม เกลียดบ้านหลังคาจากเกลียดความสกปรกของน้ำหมักที่ยายแก่บ้วนไว้รอบบ้าน แวววรรณมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง แวววรรณจะไม่ยอมแพ้เป็นอันขาด หล่อนใฝ่ฝันมานักว่าหล่อนจะต้องได้ทำงานดีๆในกรุง สติปัญญาของแวววรรณไม่เคยแพ้เพื่อนคนไหน ไม่ว่าสีดาลูกพ่อค้าที่แสนจะมั่งคั่ง หรือเมตตาลูกครูมัณฑนา หรือยายอารีลูกสวนนายพันตรีทหารบกที่หาโรงเรียนดีๆเข้าไม่ได้จนต้องมาเรียนรวมโรงเรียนกับหล่อน
แวววรรณยิ้ม เมื่อนับเงินที่รับมาจากมือแม่ระเบียบ ผู้มาซื้อใบมะกรูดไปทองหลาง แวววรรณจำได้ดีว่าหล่อนมีเงินกี่บาทกี่สตางค์ หล่อนเก็บมันไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด และระแวดระวังมันเป็นอย่างดี เงินจำนวนที่มีอยู่จะช่วยให้แวววรรณได้ก้าวออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างมั่นคง
แวววรรณไม่อาจทราบล่วงหน้าได้ ว่าโลกที่หล่อนไม่รู้จัก ไม่เคยย่างเหยียบเข้าไปนั้นเป็นอย่างไร และหล่อนต้องเผชิญกับอะไรบ้าง